สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมเชื่อมอีกเช่นเคยนะครับนะเอ่อพอดีมีคำถามมานะครับว่าอยากจะทำงานเชื่อมนะแต่กลัวกลัวว่าจะแสบตานะครับนะกลัวว่าเอ่อระคายเคืองตาจนไม่ไหวนะครับเรามาดูกันครับมีเครื่องมือและเทคนิคใดๆบ้างนะที่จะทำให้เราเชื่อมอย่างสนุกโดยที่เราไม่แสบตานะครับ อย่างนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าไอการที่เราแสบตาเคืองตาเนี่ยมันเกิดจากควันของธูปนะควันของธูปเชื่อมเนี่ยนะครับควันของไอ้เจ้าเนี่ยนะฮะ นะ เนี่ยครับมันเข้าตาเรานะเพราะฉะนั้นเลยครับส่วนที่สำคัญที่สุดของการทำให้ไม่แสบตานะครับหน้ากากครับ นะหน้ากากกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับต้องปิดให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกอย่างนะครับก็คือเจ้าตัวพัดลมนะครับเป่าลมนะนี่ครับผมเป่าอย่างนี้นะฮะ ทำในที่เปิดนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แล้วก็พยายามเชื่อมแล้วให้ลมมันเป่าออกไปทางนู้นนะครับอย่าให้มันฟุ้งเข้าหน้าเรานะ แล้วก็หน้ากากสังเกตหน้ากากนะครับหน้ากากจะเป็นปิดแบบมิดนะถ้าจะให้ดีนะครับใส่ เอ่อแมสคาดจมูกด้วยก็จะดีมากนะครับหรือว่าหน้ากากกันแก๊สนะจะดีมากนะครับเนื่องจากเราไม่ต้องสูดดมควันเข้าไปนะครับ นะครับเพียงเท่านี้แหละครับเทคนิคง่ายๆนะแค่นี้เราก็จะสนุกกับการเชื่อมได้ นะครับโดยที่ไม่ต้องมานั่งแสบตาอยู่ให้ ทรมานนะครับนะ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับหวังเพียงคลิปสั้นๆและเทคนิคง่ายๆนะครับจากทางช่องเรานะครับขอบคุณครับอย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ